สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ อันนี้จะ มาสอนทำ skin ครับ ทำ skin หน่อยเพราะว่ามีกระแสคอมเมนต์บอกว่าให้สร้างใหม่หน่อยครับบอกว่าดูไม่ค่อยรู้เรื่อง โอเคครับ สร้างก็เข้า Google ก่อน เข้า Google ก่อนครับ พิมพ์ครับ เห็นว่าสร้าง skin Minecraft ครับ ให้กดเข้าไปแล้วนี่ครับ Minecraft Thailand ทำ skin นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ๋อ ขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างครับ ให้กด เข้าที่เว็บมันเลยครับนี่ครับ โอ้ยครับ นี่ครับ จะเอาทำอะไรก็ได้ครับแต่ผมยังไม่มืออาชีพครับ มึงครับ ผมจะขอก๊อปตัวละครมาเล่นหน่อยครับ มีเยอะครับ สกินมีเยอะครับ ผมยังไม่เคยเห็นใครทำจากสกินนี้นะครับ ลองดูนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้กันนะครับ นี่ครับกันดั้มครับ ผมจะเลือกตัวนี้กัน แล้วก็ มากดที่ตรงคำว่า save นะครับ save ถึง ลูกศรจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมไปปรับอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับมาตรง save ครับ กดเข้าที่ save ครับ นี่ครับจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับให้กด save คอยสักครู่ครับ นี่ครับไอ้ตรงพวกนี้ที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจมันครับให้มากดคำว่า อัปโหลดเลยครับอัปโหลด อ๋อ โอเคครับโหลดแล้วนะครับ ปรับไปก่อน ถ้าเกิด อยากรู้มันอยู่ไหนครับข้อนี้ครับ My Document ครับ เข้า อัปโหลด อันนี้ผมโหลดมาเยอะเลยครับ อ๋ออยู่ไหนวะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง อ๋อเจอแล้ว โอ้แป๊บนึงครับดูเหนือแป๊บนึงครับ นึงครับแป๊บนึงครับ โอ้ หายไปไหนครับ เอางี้ครับถือว่า ดาวน์โหลดมาครับ หาไม่เจออ้อนี่ครับนี่ครับ โอเคครับนี่ครับ เห็นว่ามันจะเล็กมากครับ โอเค หาตั้งนาน กดนี่ครับ กดนี่นะครับ แล้วก็กดรันครับ ต้องพิมพ์อันนี้ด้วยนะครับที่มาร์กไว้นะครับพิมพ์ว่านี่ครับ dot data นะครับ โอเคมาครับ ให้เข้าที่บินนะครับบิน แล้วก็มาครับ มาครับอะไรไม่รู้ครับ เปิดด้วย Open with แล้วก็บินล่า โอเคครับ มาที่ ม็อบ หาชื่อตัวละครนะครับ ตัวละคร เอาตัวละครหายไปไหนวะเนี่ย เอาหายไปไหนครับตัวละคร เจอแล้วครับ ให้กดที่ name copy ชื่อมาเลยครับ แล้วก็มาที่นี่ครับรูปนี่ กด name กดใส่ชื่อ โอเค เห็นไหมครับนี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อแล้วครับ ให้ลากลงมาใส่นี่ครับแล้วกดนี่ครับ คอยสักครู่ครับ โอเค ได้แน่นอนครับปิดไปเลยครับ แล้วเราลองไปดูนะครับ โอ้ เปลี่ยนครับ โอเคครับ เปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ย โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ